สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้มาเจอรถ ไอ้หนุ่มไวไฟ รถส.รุ่งเรืองกับรถป๋ารีครับ โอ้เกี่ยวสองคันเลย นี่ปลาสด รถป๋ารีเป็นอะไร ตะแกรงอะไรหลุด เอาส.รุ่งเรืองยังไม่ได้หยุดครับ แกรงร่อนข้าวหรือเปล่า หรือว่าตะแกรงตู้นวด เอารถมา ขายข้าวแล้วครับ โอ้คอกสูงมากเลย ปิดตู้นวดแล้วครับ ป๋ารีปีนี้ยังคอนเซปต์เดิมครับ ไม่ต้องใส่หน้ากากครับ รถเกี่ยวย้อนยุค ถอดหน้ากากทิ้งหมดเลยครับหน้าหลังเลย โอ้โห เกี่ยวแบบนี้เลยครับเอาแบบโล่งๆเลยนะ ข้างหน้าก็ใส่แต่เหล็กกันตกนะครับ หน้ากากหลังก็ถอดทิ้งแล้ว โอ้มีวอด้วย เนี่ย โอ้คันนี้เสริมแหนบเยอะมากครับ ไมตี้แคปดูครับใส่แหนบ สุดยอดเลย คอเขาสูงมากนะ ขึ้นมาถ่ายข้าวครับ โอ้ ชนต้นไม้แล้ว โอ้ โหดมาก หนวดกุ้งใหม่ครับ เก็บมายกชุดเลยนะ หนวดกุ้งเขา เอา คัน ส.รุ่งเรืองก็ไปเก็บงานมาเรียบร้อยครับ เกี่ยวคู่สองคันเลยนะ เกี่ยวต่อหรือเปล่า น่าจะไปเกี่ยวต่อครับ อ๋อ เรียบร้อยครับ ขับโดยเสี่ยเท่งเหมือนเดิม คนละขับ ดูครับ ไปกินฟางมาเต็มปากเลยนะ คายออกไหมเนี่ย โอ้ อ้าว คายไม่ออก กลืนเลยครับ โอ้ ป๋ารีจะเอาฟาง ไม่ได้เลย ป๋ารีจะเอาฟางไปให้วัวหน่อย ไม่ได้แล้วครับ เสี่ยเท่งกินหมดแล้ว โอ้ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกือบเต็มคอกเลยครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ได้ผ่านมามาเจอนะครับ ก็เลยได้พาเพื่อนๆ มาชมนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เขาน่าจะทำงานต่อนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ